ขอเจริญพรท่านที่ชมรายการ ของวัดไทยวอชิงตันดีซีวันนี้มีการอบรมพิเศษ เรื่องการทำเว็บไซต์ของคณะพระธรรมทูตไทยในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะผู้ดูแลเว็บไซต์ของสมัชชา มีท่านพระมหา ปิยะอุตตมปัญโยท่านพระมหาทองสมุทรธรรมทโรวัดบุตรธรรมวราราม แล้วก็ท่านพระมหานันทิวัฒน์ ท่าน ฉลาดวุตรกิโตวัดไทยวอชิงตันดีซี ท่านพระมหาบดุชัยภัทรธรรมโม และท่านพระมหาคำตันพุทธังกุโร
It observe
โดยการนำของเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ได้ ทำเว็บไซต์ขึ้นมาใหม่โดยการที่ ทำโครงสร้างใหม่แล้วก็อัปโหลดข้อมูลใหม่ๆเพื่อที่จะให้เป็นศูนย์กลางของพระธรรมทูตทั่วโลก การทำเว็บไซต์ครั้งนี้ได้รับความอุปถัมภ์ จากบริษัท ไอ ซี เน็ต ดอท เน็ต โดยคุณสมานจันทนามศรีซึ่งจะได้มาให้ความรู้และอบรมย่อยๆในครั้งนี้เพื่อให้งานการคณะสงฆ์ในสหรัฐอเมริกาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวดเร็วสมกับในยุคข่าวสารข้อมูลหรือ Information Technology